第五课我爸爸是医生。第五课我爸爸是医生วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ห้ากันนะคะ บทที่ห้าก็คือพ่อของฉันเป็นหมอนั่นเองค่ะ 生词คำศัพท์ ตุ้ย ใช่ ตุ้ย ใช่ จั่ว ทำ จั่ว ทำ กงจั่ว ทำงาน กงจั่ว ทำงาน ฉูชื่อ เชฟ หรือพ่อครัว ฉูชื่อ เชฟ หรือพ่อครัว อีเซิง หมอ อีเซิง หมอ เหิน มาก เหิน มาก หมาง ยุ่ง หมาง ยุ่ง เจิน จริง เจิน จริง 帅 หล่อ 帅 หล่อ เดี๋ยวเรามาดูบทสนทนาในหน้า ยี่สิบหก กันนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมอ่านออกเสียงตาม แล้วก็จดคำแปลไปด้วยนะคะ มาดูบทสนทนาแรก A 这是你爸爸吗？这是你爸爸吗？นี่คือพ่อของเธอใช่ไหม对，这是我爸爸。对，这是我爸爸。ใช่ นี่คือพ่อของฉัน。他做什么工作？他做什么工作？เขาทำงานอะไร？我爸爸是厨师。你爸爸呢？我爸爸是厨师。你爸爸呢？พ่อของฉันเป็นพ่อครัว แล้วพ่อเธอล่ะ？我爸爸是医生，他很忙。我爸爸是医生，他很忙。พ่อของฉันเป็นหมอ เขายุ่งมาก。你爸爸真帅。你爸爸真帅。พ่อของเธอหล่อมากเลย ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านในหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของอ่าเติมคำศัพท์นะคะ และคำแปล แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบแปด ให้ทำทั้งแปลเป็นไทย แล้วก็จับคู่คำคำศัพท์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ。